มาดูเชือกผูกเปลแบบ ไงอะ สาย webbing นี่ เป็นเชือก webbing เนาะเป็นเชือกแบนนั่นเองนะเรียกเชือกแบนโดยที่ ผมได้ไป ตัวอย่างมาจากนั่นนะแต่ว่าอันนั้นเขาเป็นแบบถักนะ ถักเลยแต่เนี้ย ผมมาประยุกต์โดยในการเย็บ เป็น X box X box X box ให้เกิดเป็นช่องโดยเอาเชือกแบนมาประกบเป็นคู่ นะครับเส้นเดียวนะแต่มาทบประกบเป็นคู่แล้วก็เย็บเป็น X box นะครับซึ่ง ชนิดของ เชือกเส้นนี้เชือกแบนเนี่ย มันเป็นชนิดเดียวที่ทำกับสาย belt สายเข็มขัดนิรภัยอ่ะแต่มันขนาด1นิ้วหรือ 2.5 เซนนั่นเอง เนาะผมตัดยาวเส้นละ6เมตร ตัดยาวเส้นละ6เมตร แล้วก็เอามาทบกัน ก็จะเหลือเส้นละ3เมตร เนี่ย12เมตร ทบกันเหลือเส้นละ3เมตร2เส้นเป็น6เมตรนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นเชือกเปล อ่ะเรามาดูว่าใช้ยังไงมัน ถ้าเกิดที่ผมใช้อยู่อ่ะมันเป็นเส้นเดียวนี่จบเลยอีกเส้นนึงของผมเนาะที่ตอนนั้นที่กลางเท้าสีน้ำตาลอ่ะ ตัวนั้นอ่ะเห็นไหมเส้นเดียวจบเลยนะครับอ่ะ มาดูตัวนี้นะมันเดี๋ยวมาดูว่าผมมันจะใช้ยังไง เราจะผูกจาก ตรงนี้ ไปตัวนู้น ตัวนี้ไปตัวนู้น อ่ะ เก็บยางเก็บยาง นะครับเห็นไหมไปสองเส้น สองเส้น อันนี้ เอ๊ะ อันนี้เส้น ใช่ เส้นนั้น3เมตร โอ้ตกใจมันดูเล็กไง อ่ะ ถ้าในกรณีนะครับเห็นไหมครับ เชือกนั้นเย็บมาเป็น X box แล้วมีห่วง ทั้งสองฝั่งเลย นะครับแล้วก็มีห่วงตรงกลาง ทำเป็น X box X box อันนั้นมันจึงสามารถที่จะเกาะได้ตรงไหนก็ได้ให้มันพอดีกับความสูงของเป ในกรณีถ้า เราไม่มี เนาะถ้าเราไม่มีไอ้ carabiner ที่จะเกาะแล้วก็สอด เข้าไปแบบนี้ได้เลยเห็นไหมแล้วก็รูด รัด แบบนี้ เห็นไหมครับหรือถ้าหากว่าช่วงต้นไม้มันสั้นหรือมันระยะได้แค่เปเราก็จะสอดตรงที่อื่นก็ได้ สอดตรงนี้อื่นก็ได้นะให้มันระยะมันได้นี่ก็แล้วแต่ตรงนั้นเลย อันนี้ถ้าเรามี carabiner มันก็จะง่ายคือเราไม่ต้องมาลูดดึงออก หรือเราใช้ carabiner เกาะได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ carabiner ตัวที่มีอยู่เนาะ จากเชือกเก่า เดี๋ยว เก็บสายนี้แป๊บหนึ่ง เนี่ย สายเปเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนาะ สายเปก็จะมี carabiner เก่าผมเดี๋ยวเอา carabiner ตัวนี้มาใช้ นะครับเปผมมีหลายชุด นะครับตรงนี้คือเป็นเปชุดที่ ใช้ ยังไงอะ เรามาทำงานแบบนี้ได้หลายแบบหน้างานเนาะถ้าเรามี carabiner เห็นไหม ถ้าเรามี carabiner เราเอา carabiner ใส่เชือกแบบนี้ได้เลย เห็นไหม มันก็สะดวกเดี๋ยวไปติดตั้งฝั่งโน้น ติดตั้งฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ ผูกเชือกในระดับ ศีรษะ เห็นไหม นี่ ทำไม เหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องผูกเชือกที่ในระดับศีรษะ หนึ่งนะครับเผื่อในการเวลากาง tarp เนาะ tarp นะครับผมจะ สามารถ tarp ที่ผมใช้อยู่อ่ะ มันสามารถที่จะมาเกาะตรงนี้ได้ เพื่อความสูงมันจะได้อยู่ในระดับเหนือศีรษะเวลาเรานั่นเราจะไม่ต้องเดินก้มเดินอะไรแบบให้มันเนี่ยก็ได้เดินสบายสบายใน tarp นะความยาวของ tarp ความกว้างของ tarp มัน3 เมตรอยู่แล้วเนาะก็ฝั่งละ 1.5 มันก็ลงมาพอดีอยู่เหนือพื้นพอดีเลย อันนั้นว่าไป อันนี้ นะวิธี นะเกาะเห็นไหมเชือกมันยาว 1.5 เอ้ย3 เมตรเลย นะเชือกยาว3 เมตรแล้วเป็นช่องเป็นช่องเราสามารถเลือกที่จะเกาะตรงไหนก็ได้ เห็นไหมครับ ในลักษณะของเชือกเห็นไหม เราจะเกาะช่องตรงไหนก็ได้ อย่างเงี้ยขึ้นไปให้อยู่เหนือศีรษะ เสร็จแล้วผมจะเกาะช่องนี้ก่อน ขั้นต้นนะครับผมจะเกาะปลายๆก่อนนะ ตรงนี้ก่อน นะครับถ้าหากมันเผื่อบางทีมันไม่ถึงเราก็ได้นั่นเนาะถ้าเกิดว่ามันเหลือเราค่อยมานั่นได้ แล้วก็ดึงมา เกาะ แล้วก็เลือกความสูงจะเกาะอ้าวสูงแบบนี้ก็ได้ นะจะให้ต่ำแบบนี้ก็ได้เราก็เลือกช่องเกาะได้เลย นะครับเราก็เลือกช่องเกาะได้เลยนะครับ ผมต้องการความสูงขนาดนี้ผมเกาะช่องนี้ ช่องนี้ ก็ได้ละเห็นไหม ผูกเสร็จแล้ว ง่ายด้วยนะครับเกาะเลยแต่ตรงนี้มันคือ ในการปรับนะครับเราก็ต้องลุกมาปรับขยับเป็นช่องเป็นเลย ข้อดี ของเชือกแบบนี้นะครับข้อดีของเชือกนี้ ข้อดีมันสามารถที่จะเกาะติดตั้งได้ง่าย แต่ข้อเสียก็คือ มันต้องมี carabiner เนาะมันต้องมี carabiner ในการนั่นแต่ตรงไอ้เชือกแค่นู้นอ่ะมันไม่มี carabiner ก็ได้ มันมัดผูกมัดได้เลย มันก็ดีคนละอย่างเสียคนละอย่าง อ่ะมาดูนะครับผมสามารถนั่งด้วยความมั่นใจได้เลยนะผมมั่นใจในเชือกเพราะเป็นเชือก เนาะ มันเป็นเชือก เข็มขัด belt อ่ะ คิดดูมันจะทนทานขนาดไหนล่ะ มันจะเหนียวขนาดไหนอ่ะแถม2เส้นด้วย2เส้นด้วยแล้วเย็บ X box อ่ะ นะครับเย็บ X box ต่อให้เชือกไอตัว X box ตรงเนี้ย มันขาดได้มันขาดนะมันก็รูดมาติดตรงนี้อีก มันคงไม่รูดปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรอก นะครับดังนั้นมันสามารถรับน้ำหนักได้ สบายนี่คือความสะดวก ของการทำเชือกเปลแบบนี้ มาดูข้อดีอย่างหนึ่งอีก2อย่างเลยที่ทำไมผมชอบใช้เชือกตัวนี้ ในขณะเวลาเรากาง tarp เนาะ ขออนุญาตไม่เรียบร้อยนะ อ่ะ สมมติความสูงของเปลเราขนาดนี้เราสามารถปรับขึ้นได้ ปรับสูงต่ำได้ เราต้องการสูงขึ้นเราก็ขยับช่อง อีกช่องแบบนี้ เห็นไหม เราต้องการให้มันต่ำเราปรับ มาเกาะช่องที่มันต่ำ นะ เราต้องการให้มันสูง ฝั่งนี้ ต้องการให้มันสูงฝั่งนี้ แล้วก็ปรับขึ้นมา เกาะเลื่อนมาอีกหนึ่งช่อง แต่ละช่องนะเย็บไว้ช่องละ10 เซนห่างกัน10 เซน10 เซน10 เซน นะครับ3 เมตรมีทั้งหมด กี่ช่อง นะครับ3 เมตร30 ช่องเลยนะผมเอาไว้เนี่ยนะครับออกไอเดียออกความคิดมานะครับ อ่ะเพราะนั้นแล้วปุ๊บได้ ข้อดีอย่างที่อีกอย่างหนึ่งนี่คือการผูกเปขยับง่ายอย่างที่สอง เวลาเรามี tarp เราไม่ต้องกาง เราไม่ต้องดึงเชือก tarp ก็ได้ เราเอา tarp มาเกาะที่ตรงนี้ได้เลย นะครับเราเอา tarp มาเกาะที่ด้านบนนี้ได้เลย แล้วก็โยนไปเกาะฝั่งนู้นแล้วก็ดึงมุม tarp ลง นะครับดึงมุม tarp ลง นี่ก็ได้ละเสร็จเลยมันจะง่ายไปอีก นะครับ ใน tarp ที่ผมใช้ผมจะมีเชือกเส้นกลางเห็นไหม สำหรับกันดึงแรงเวลากระชากเวลาน้ำหนักลง แรงมันจะทำให้ tarp ขาด อันนั้นผมก็มีเชือกเส้นกลางเพื่อจะรับแรงดึงอีกการหนึ่งการดึง tarp โดยตรงและอย่างเชือกกลางมันสามารถที่จะเกาะ เที่ยวของได้ อย่างที่สาม ปลายเชือกที่เหลือเราสามารถผูกเปลูกได้ นะครับเรา <laughs> ไอ้เชือกเนี้ยนะครับข้างบนเกาะ tarp ตรงกลางเกาะเป ข้างล่างเกาะเปลูกจบเลยเส้นเดียว นะครับไม่ต้องไปผูกอะไรเพิ่มไม่ต้องไปมัดอะไรเพิ่มเลย นะครับส่วนใหญ่เปลูกนะครับเปลูกจะ ต้องเอาเปลูกอ่ะไอ้เชือกที่ติดกับเปลูกอ่ะมาผูกกับอะไรนี่อีกเนาะ อันนี้ไม่ต้องเลยเอา carabiner ของเปลูกมาเกาะนี่เลย เปนอนเกาะนี่ แล้วก็ tarp เกาะด้านบน มันจะเพิ่มความสะดวก แล้วก็ พกแค่เส้นเดียวสามารถที่จะ ผูกได้ทั้ง3อย่าง นี่คือความสะดวกสบายนะครับและอย่างหนึ่ง ความทน แน่นอนนะความแข็งแรงทนทานนะครับ แน่นอนนะครับ ทนแน่นอนเพราะเป็นเชือก belt แล้วก็ในการเย็บการอะไรต่างๆนะครับ มาตรฐานนะครับ จาก สวัสดิการสกอเลยนะภรรยาผม <laughs> อ่ะ ทนแน่นอนนะครับ แน่นอนส่วนใหญ่แล้วเราดูไปดู carabiner เอา เนาะ carabiner ตัวเนี้ยตัวที่ใช้งานภาคสนามเข้าป่ามันจะใช้ตัวเบา ลักษณะเป็นตัวนี้แต่ไม่ได้อันนี้มีระบบล็อกนะครับ เชือก เดี๋ยววันศุกร์ผมเข้าเวร นะครับ เดี๋ยวผมจะมากางเปลเนี่ยนอนตรงเนี้ยกางผ้ากางทับ เอามุ้งมาด้วย เดี๋ยวดูเชือกมุ้งจะติดตั้งอะไรยังไงนะมุ้งเป นะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันศุกร์ผมเข้าสิบเวรครับเข้าสิบเวรที่นี่แหละ ครับที่103เนี่ย นะครับเดี๋ยวมาดูว่า มันจะติดตั้งยังไงนะเดี๋ยวจ่าจะนอนเปอะไรยังไงดูที่ฝนตกมันจะเอาอยู่ไหม หลายๆอย่างเป็นการทดสอบทดลองละ ก่อนจะไปใช้งานจริงอะไรต่างๆนะครับ พอมันได้โอเค สมบูรณ์แบบ นะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ถุงงูมาถุงทาร์ปมา แล้วว่ากันไปเรื่องการจำหน่ายนะครับทีนี้ เรามาวันนี้เรามาพูดกันถึงเชือกเปล เนาะ เรามาพูดถึงการของเชือกเปล แต่ว่าเผื่อมีคนอยากได้ จ่าครับผมอยากได้แบบเนี้ยเนี่ยแบบที่ของจ่าเนี่ย เนี่ยเย็บแบบเนี้ย เท่าไหร่ โอ้โห <laughs> ยังไม่ได้คิดราคาเลยครับยังไม่ได้คิดราคาเลยแต่ว่า ไอเนี่ยมันก็ <laughs> นั่นเนาะ ต้องไปถามคนเย็บนะครับตอนแรกผมคร่าวๆเลยคู่เนี่ย คู่ละ3 เมตรเนี่ย ผมตั้งไว้750นะครับเดี๋ยวผมไปถามช่างเย็บก่อนเผื่อมันลดราคาได้ เนาะแต่ตอนเนี้ยไอ้คู่เนี้ย ผมพร้อมจำหน่ายเลย เส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ย ผมพร้อมจำหน่าย750 บาท <coughs> เนาะ สนใจติดต่อมา ตอนนี้ นี่เส้นนี้ เส้นแรกนะเส้นที่ผลิตเส้นที่ทดลองเส้นที่นั่นใช้งานได้จริง ไอ้จริงเส้นที่โชว์อ่ะจะเป็นเชือกสีส้มไอ้ตัวสีส้ม เนาะ แต่เนี้ยเอาเชือกสีดำมาดูว่าผมน่ะทำแบบนี้นะทำสีนี้นะ เนาะ ทำมาแบบนี้นะ สีดำนี่นะ ครับ750 750สนใจติดต่อมาครับเมื่อเช้าก็ส่งเชือกหมอเปไปแล้ว หนึ่งคู่ นี่ในราคาที่กันเองถ้าเกิดว่า สงสัยหรืออะไรในพาราพวกนี้ก็ลองไปหาดูว่ามัน ยังไง อันนี้3 เมตรเองนะ เส้นละ3 เมตรฝั่งโน้นอีก3 เมตร ยกเย็บห่างกันนะครับ 10 เซน 3 เมตรคิดดูอะกี่ช่อง 30 ช่องใช่ไหม ใช่ โอเคนะครับ ได้ประมาณ 30 ไม่ต่ำกว่า 25 ช่องแน่นอน เพราะว่ามันเผื่อบล็อกตรงนี้อีกด้วย เนาะ สนใจติดต่อมาครับ เจอกันคลิปหน้า เจอกันวันศุกร์ ดูซิว่าจ่าจะมานอนตรงเนี้ยครับ สิบเวร สิบเวรจะมานอนตรงเนี้ย เจอฝน เจอลม เจออะไรจะเป็นยังไง ดูประสิทธิภาพของมัน สวัสดีครับ